สนับสนุนโดย East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นสิ่งที่ควรยึดมั่นเป็นแนวทาง เช่นเดียวกับคุณครูวลินทร์เขียวสะอาดครับที่ได้ก่อตั้งโรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ขึ้นมา วันนี้รายการคนรักโลกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
โรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่และชมรมเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 โดยได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร บนเนื้อที่กว่า 25 ไร่ของครูวรินทร์เขียวสะอาด ข้าราชการบำนาญ ซึ่งเป็นอดีตครูที่เกิดและเติบโตอยู่ในเขตทวีวัฒนา และใช้ผืนดินที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาทำการเกษตร โดยได้แรงบันดาลใจจากแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ และแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งครูวรินทร์ได้เริ่มศึกษาเรียนรู้และทดลองกับชีวิตจริง จนประสบผลสำเร็จ และพร้อมที่จะถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่น ด้วยหลักคิดที่ใช้คือ 3 อรรถประโยชน์ คุณค่าและความหมายแห่งชีวิต 3 องค์ประกอบการบริหารจัดการ และ 3 ขั้นตอนของการเติบโตอย่างเหมาะสมพอเพียง
ก็ในส่วนของโรงเรียนนะคะหลังจากที่เราพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำนาแล้วก็การ ปลูก พืชผลซึ่งเป็น พืชที่นักเรียนสามารถจะไปปลูกที่บ้านได้เนี่ยนะคะเราก็ไป เพิ่มเติมในหลักสูตรของเรานะคะหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนนะคะโดยเพิ่มในเรื่องของการอาชีพเข้าไปนะแล้วก็สอดแทรกเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วนอกจากนั้นนักเรียนเขาก็มีจิตสำนึกนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่าเราควรจะช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะเพื่อที่จะให้โรงเรียนของเราร่มรื่นแล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์นะคะแล้วเขาก็เห็นคุณค่าของต้นไม้ว่านอกจาก จะให้เป็นอาหารแล้วยังให้ประโยชน์ในเรื่องของความสวยงามความร่มรื่นและก็อากาศที่บริสุทธิ์
หากคุณผู้ชมสนใจที่จะเรียนรู้เพื่อนำปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็สามารถไปกันได้ครับที่โรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ของคุณครูวรินทร์ครับ อยู่ที่เขตทวีวัฒนา หรือว่าโทรศัพท์เข้าไปสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่น่าสนใจในช่วงของเปิดผนึกครับ